ครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เลาะเบิ่ง Smart Farmer มุกดาหาร มีโอกาสแนะนำ Young Smart Farmer ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกคู่หนึ่งนะครับที่มีผลงานดีเด่นในการทำการกิจกรรมการเกษตรนะครับ จะดีเด่นอย่างไร เชิญทุกท่านทุกท่านนะครับ รับชม ตามกิจกรรมนะครับ มาครับเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีสยามบุรัตน์ค่ะ ก็ เป็น เจ้าของที่นี่สวนรุกขสยาม ได้เป็น Young Smart Farmer ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพัศกรโฉมเฉลานะครับ เป็น แฟนของศรีสยาม เป็นทีมงาน Young Smart ครับ ทีมงาน Young Smart ปี หกสี่ นะครับ เข้าร่วม Young Smart ของเรามาก็มาทำสวนตรงนี้ ทำเป็นสวนผสมผสานครับผม เดิมๆเขาจะเรียกว่านาห้วยอ่างนะครับ ที่เดิมจากปู่ย่าตายาย
ทีนี้เราก็เป็นรุ่นลูก เพิ่งได้มาสานต่อจากพ่อแม่ที่ทำมาเป็น เกือบร้อยปีแล้วค่ะ เราก็ได้มาสานต่อก็เลยตั้งชื่อเป็นสวนรุกขสยามจากนาห้วยอ่าง
เริ่มแรกก็ปลูกโกโก้ก่อนนะครับ โกโก้เข้ามาก็ประมาณ สาม ปีนะครับ โกโก้ ตอนนี้ก็มีออกลูกก็เยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณ สองร้อย ต้นโกโก้ของเรานะครับ ครับ มาถึงจุดตรงนี้นะครับ ปากทางเข้าเข้าสวนนะครับ เข้าเข้าสวนของเราก็จะมีส้มโอครับผม ส้มโอ อันนี้ประมาณปีปีครึ่งครับผม ปีครึ่งก็แต่ต้นประมาณนี้นะครับต้นประมาณนี้ครับผม อันนี้ครับ เป็นแถวเนี่ยครับ เป็นแถวที่บอกห้าสิบหกสิบต้น ก็แต่แถวนี้ครับ ริมห้วยครับผม ริมห้วยห้วยอ่างครับผม แต่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งทางขวา ฝั่งขวามือนะครับ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมปลูก แซมไปเลยค่ะทั้งแถว แล้วก็มีมะละกอสลับ แล้วก็ลงมาอีกเราทำเป็นขั้นบันได ก็จะทำปลูก เป็นเอ่อเงาะ แล้วก็ส้มสับหว่างกัน
ผสมผสมกันนะครับ
จนตลอดแนวผสมผสานค่ะ
แล้วก็ระหว่างระหว่างมะพร้าวนะครับ เราก็จะมีของอร่อยคือผักหวานอันนี้ครับ ลงไว้เป็นทุกทุกช่วงเลยครับผมตรงนี้ครับผักหวานเป็นขั้นแล้วก็กล้วยกล้วยเป็นร่มเป็นร่มให้ต้นไม้แซมแซมระหว่างตรงนี้ไปจนสุดเลยครับสุดริมห้วยตรงนี้ครับผมครับ
ค่ะ
และและอีกอย่างหนึ่งครับอันนี้น้ำผลไม้จากธรรมชาติของเราใครที่เข้ามาชมสวนเราก็จะมีเพื่อแก้กระหายเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะครับน้ำกระเจี๊ยบอ่อนๆเป็นคล้ายๆกับไวน์ครับเราจะผลิตเองนะครับตรงนี้ครับผลิตเองเพื่อให้ท่านทุกท่านที่มาชมเยี่ยมชมนะครับได้ได้ชิมของธรรมชาติของเราครับผมจากของฝากเป็นของฝากของสวนด้วยครับผมเชิญด้านในต่อเลยครับครับอันนี้มะพร้าวน้ำหอมของเราที่ปลูกมาก็อายุปีกว่าเกือบสองปีครับผมตอนนี้กำลังเร่งเร่งอยากเห็นผลผลิตกำลังเร่งให้ออกดอกออกลูกให้ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมได้ได้ชิมรสชาติครับเพราะมะละกอนี้มันก็จะแซมไปเรื่อยๆนะครับแซมเป็นระยะระยะเป็นร่มด้วยให้แขกที่มาเยี่ยมชมจะได้มีร่มพักผ่อนในตัวนะครับส่วนในทุ่งนาของเราตอนนี้ไถกบไถกบก็เลยปอเทืองปอเทืองมา
ที่มาเยี่ยมชม ลงปอเทือง
หว่านตามริมนะครับเพื่อจะเป็นปุ๋ยต่อไปในอนาคตครับเวลาเราทำนานาข้าวครับผมตอนนี้นาข้าวนาตรงนี้ก็ประมาณสองไร่ครับผมตรงนี้ครับและในระยะเราก็จะปลูกผักหวานแซมครับผมแซม
ต้นกล้วยเงาะ
ครับ เรามีกล้วยมะละกอแซมสลับกันไปครับก็ตามแนวของยังสมาร์ทของเรานะครับเป็นสวนผสมผสานเพื่อให้ดินชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นร่มให้กันและกันเผื่อแผ่กันนะครับของต้นไม้ครับผมอันนี้ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนางค่ะ ที่เราปลูกผสมผสานของเราก็จะมีกล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้า แล้วก็เอ่อ
กล้วยหอม
กล้วยหอม หอมทอง หลายอย่างที่เราจะเอามาปลูกเพิ่มผสมผสาน
ที่อื่นอาจจะไม่มีนะครับอาจจะไม่เห็นเพราะว่าลูกมันอาจจะแปลกประหลาดเหมือนที่อื่นจะเล็กนิดเดียวเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งขนาดนี้แต่ตรงนี้ลูกมันจะใหญ่หน่อยครับผมเป็นธรรมชาติจริงๆโดยแท้ครับผมและตรงนี้ทางที่เราเดินเนี่ยเราก็สามารถเอารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์วนได้ครับจักรยานปั่นได้รอบรอบสวนชมสวนได้แบบสบายๆเพราะข้างๆก็จะมีริมห้วยไป
จักรยาน
ตามแนวแนวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีปลาเราเราก็จะเลี้ยงปลาด้วยพวกผลไม้ในสวนเรามีมะละกอสุกแล้วก็กล้วยสุกให้ปลากินนะครับ ครับผมเชิญด้านในต่อครับ
อันนี้ก็จะเป็นโกโก้นะคะ พันธุ์ลูกผสมของชุมพรหนึ่ง ก็ที่เราปลูกมานี่ เกือบสองปีแล้วค่ะ
ครับทางด้านนี้และก็สวนของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณสองร้อยต้นนะครับ ทางนี้ก็จะมีผสมผสานคือกล้วยเราจะปลูกแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นหลักแล้วก็ข้างในก็จะมีเงาะมีทุเรียนมีมังคุดมีลองกอง แล้วก็
มะขามหวาน
มะขามหวานมะขามหวานนี่จะหวานมาก <laughs> ครับผมตรงนี้ครับข้างในนี้นะครับ ก็เดินมาก็ประมาณเกือบกิโลหนึ่งแล้วฮะ ตอนนี้มาถึง ริม ตีนภูเขาเรียกตีนภูครับผมอันนี้ก็จะปลูกเป็นต้นกาแฟนะครับพันธุ์อาราบิก้าตรงนี้นะครับอันนี้ประมาณหกเดือนครับผมหกเดือนนะครับ ก็อีกน่าจะประมาณอีกหกเดือนน่าจะเก็บผลผลิตได้แล้วตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ผสมผสานมีอะโวคาโด อันนี้ครับทดลองทดลองอะโวคาโดนี่เป็นการทดลองประมาณสิบต้นครับผมอะโวคาโดของเรานะครับก็มี
มะเขือ
มะเขือมะเขือเปราะครับผมแล้วก็กล้วย
กล้วย มะละกอ
มะละกอครับแล้วก็พริกมะเขือเทศแซมแซมไปครับ ผสมผสานกันไปครับผม
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ทางนี้จะเป็นสวนหวาย แล้วก็มีเอ่อสวนสับปะรดปลูกสลับกัน
ต่อจากสวนกาแฟของเราที่เดินมาเมื่อกี้นะครับเป็นสวนที่ต่อเนื่องกันก็จะมีป่าหวายของเราครับปลูกแซมในต้นยางต้นยางพารานะครับ
เออยางพาราใช่
ก็จะมีสวนสับปะรด เป็นแถวต่อเชื่อมต่อกันเป็นทางเดินไปอีกโซนหนึ่งของเรานะครับตรงนี้ครับ ครับผมทางทางผ่านตรงนี้นะครับของเราตรงตีนภูตรงนี้ก็จะมีป่าหน่อไม้ไร่นะครับอันนี้ครับผมเป็นธรรมชาติโดยตรงครับผมยังคงสภาพผืนป่าไว้ คงเดิมนะครับป่าไม้ไร่ครับผมแล้วก็จะมีเห็ดปวกเขาเรียกว่าเห็ดปวกครับผมก็จะเกิดแซมไปด้วยในฤดูครับผม
ตรงนี้เอ่อก็จะเป็น องค์พระสุโขทัยปางสมาธิ เราสร้างเมื่อปีหกสองค่ะ
อันนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อเป็นที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้ในผืนนาของเราแห่งนี้นะครับ และอนาคตเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนได้มากราบไหว้บูชานะครับ ขอขอเชิญเลยนะครับตรงนี้ครับ
ถ้าใครผ่านไปมาหรือมาเที่ยวสวนก็มาแวะขอพรท่านได้ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงทางลงจากปู่นะครับ
จากไหว้พระ
จากสิ่ง ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็จะมาถึงสวนมะม่วงครับมะม่วงแก้วขมิ้นครับผมก็ประมาณ
ห้าสิบต้น
ห้าสิบต้นครับผมอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีทุเรียนไอไอมีขนุนขนุนครับ
ขนุน
ขนุนนะครับ ขนุนก็ประมาณสี่ห้าสิบต้นเหมือนกันครับผมปลูกแซมในไหลของทางลงตามทางลง ครับผม
ตรงนี้จะเป็น คล้ายๆว่าหน้าฝนนี่ มันจะมีเป็นทางน้ำนะคะ เป็นน้ำตกจากหลังพระพุทธพระพุทธรูปนี่ ลงมาหาปู่พญานาค แล้วก็จะมีหินสลับซับซ้อน ซึ่งเอ่อ มันจะแบบคือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วเราก็จะปลูกเฟื่องฟ้าทองอุไรสลับเพื่อความสวยงามค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณ ทาง ทุกคนที่ได้มาเยี่ยมชมสวนรุกขสยาม ก็ สวนรุกขสยามนี้เราก็จะทิ้งมีเบอร์โทรติดต่อได้ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า แปด เก้า สี่ สอง เก้า และ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม แปด สาม เก้า
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน แขกที่มาเยี่ยมสวนรุกขสยามของเรานะครับ วันนี้เป็นโอกาสดี ที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกคนได้มาเยี่ยมชมสวนเกษตรของเรา ทาง เกษตรทางทีมงาน Young Smart Farmer ของเราก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัย มีแต่ความสุขสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ